งั้น ก็นั่งกินกาแฟโชว์ไป <laughs> เมื่อวานก็คำปอนกับ คนเมืองยศมั้งเมื่อวาน สองคน ยอดดูก็เท่าไหร่100 กว่า แค่นั้นแหละ เขาดันเหมือนกันเนาะเขาดันนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเขาไม่ดันก็คงไม่ถึง100อ่ะ นันติ้งขึ้นหรือเปล่า ขึ้นไลฟ์ไหม ขึ้นเวลาไหน ขอบคุณนะจ้า2 ล้านดวงใจ อันนี้ก็7 โมงได้แล้วมั้ง อ๋อไม่ได้ขึ้นไลฟ์เหรอ ป้าต๋อยก็ ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เหมือนกัน แต่วันก่อน เมื่อไม่กี่วันก็เจอเอส เข้าไปในไลฟ์เอส เอสก็ถามป้าต๋อยว่าไลฟ์ไหม ป้าต๋อยบอกว่าป้าต๋อยไม่ได้ไลฟ์เลย พอไลฟ์แล้วไม่มีคนดู เอสก็เลยบอกว่า เอสก็ถ้าไม่มีคนดูเอสก็ไลฟ์ สวัสดีจ้าพี่โฉม <laughs> อุ้ยวันนี้เวียนมาเจอเนาะพี่โฉม ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เหรอ ขอบคุณที่แวะให้กำลังใจจ้าหัวเราะมาเลย <laughs> กินกาแฟหรือยัง ป้าต๋อยกินหมดแล้วกาแฟแต่กินน้ำร้อนอยู่ คุยกับนันติ้งพักใหญ่ละ สบายดีเอ้ยสบายดีนะพี่โฉม พูดลิ้นพันเลยเห็นพี่โฉม <laughs> พักนี้เขาสวยนะพี่โฉมอ่ะ นิ้วเขาสวยใช่ ป้าต๋อย บังเอิญเจอ นานแล้วมั้ง หลายเดือนแล้วแหละ เจอไลฟ์สด นิ้วเขาเรียวสวยใช่ <laughs> ไม่เบานะพี่โฉมนะ ผู้ติดตามก็เยอะแล้วนี่พี่โฉม พี่โฉมได้เงินเดือนบ้างยัง ได้กี่รอบแล้ว เข้ามาแล้วก็คุยกันบ้างจี สวัสดีค่ะนางต่อย <laughs> โอ้ยเปลี่ยนฉายาให้ป้าต่อยแล้วเหรอ ทักทายเหมือนกับโกรธ ป้าต่อยเลยนะ โกรธแค้นเคืองโกรธ โทษฉันใหญ่ <laughs> ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุ่น ใช่ไหมพี่โฉม